สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออนFamilyค่ะ คลิปนี้เรามีความน่ารักของน้องเปรม กับลุคทรงผมเท่ๆ มาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแม่เบ๊นชอบมากเลยกับทรงผมทรงนี้ จะน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
โอ้โหซุปเปอร์เฟี้ยว นี่คืออะไรครับคุณแม่
หัวเขาลอกแม่ก็เลย ทา น้ำมันบนหัวมันก็เลย มันแผลบ แม่ก็เลย
อืม
จัดทรงให้เบา
<laughs> ไม่เบา นั่นแน่มีจากงอยซูเปอร์แมนด้วย
ๆโตอย่าโกรธแม่นะลูก แม่
ทำเป็นสองเขาไหม
อย่างนี้โอเคละ แหลมมาก มองข้างๆคือแบบ
โอ้ยยืน
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสระผมนะลูกนะ ไม่งั้นเขาคันหัวไง
หัวลอกเหรอ
อืมหัวเป็นแบบ ลอกๆยังไม่หมดยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อืม ดีนะที่แม่สนุกโอ้โหดูแก้ม
หิวอีกแล้วเหรอครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ บุย บุย ยิ้ม โอ้โห อืม
ไม่ชอบอะ <laughs> ไม่ชอบที่แม่ทำอย่างนี้ใช่ไหม
เฟี้ยวเลยอ่ะ พ่อชอบ เท่
เรียกว่าเป็นทรงผมที่เท่และน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ ไม่ว่าน้องเปรมจะทำทรงไหนก็ออกมาดูดีและน่ารักมากเลยค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ